สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ทำเนียบประกาศงดสื่อเข้าปฏิบัติงาน ยาวถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังการออกกำหนดการมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สาม สิงหาคม เพื่อยกระดับมาตรการ ให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันมิให้การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง ทั้งการงดการเคลื่อนย้าย และการรวมกลุ่ม และอื่นๆอีกมากมาย โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการนี้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกัน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ประเมินสถานการณ์และความเหมาะสมของมาตรการตามข้อกำหนดทุกห้วงเวลาระยะเวลา สิบสี่ วันนั้น ล่าสุด นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักโฆษก สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ฝ่ายข้าราชการประจำด้านประสานกิจการฝ่ายในประเทศ ในนามผู้อำนวยการโฆษก ได้แจ้งต่อสื่อมวลชนผ่านกลุ่มไลน์ว่า ขอแจ้งงดสื่อมวลชนเข้ามาปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาล ออกไปตามมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ